ขอเราจะใช้อะไรบ้างในการไปขอ เราก็ใช้บัตรประชาชนของเรานี่แหละค่ะ บัตรประชาชนของเราไปแสดงว่าเรามีถิ่นที่อยู่ตรงไหนอยู่ในพื้นที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านคนที่รับผิดชอบอยู่หรือเปล่า ยืนอยู่เนี่ยก็คือ สะพานชลมารควิถีค่ะ สะพานเส้นนี้เป็นสะพานเลียบริมทะเลของจังหวัดชลบุรีนะคะก็เป็นสะพานที่เลาะริมทะเลไปถ้ามาจากกรุงเทพนะคะ เพื่อนๆก็สังเกตบริเวณค่ายทหารนวมินทร์นะคะ แล้วก็ ไฟแดงนะคะพอไฟแดงแล้วก็เพื่อนๆก็จะเลี้ยวขวาเข้ามาตรงสี่แยกไฟแดง ขับตรงเข้ามาก็จะมีเส้นทางบอกนะคะว่าเส้นทางนั้นจะมาถึงสะพานชลมารควิถีได้ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ขับบนสะพานเนี่ยนะคะ ความยาวก็น่าจะประมาณ 10 กิโลกว่าๆนะคะป้าเจี๊ยบก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะคะ แล้วจุดสุดท้ายที่จะเพื่อนๆจะไปลงก็คือบริเวณใกล้ๆกับสถาบันมะเร็งค่ะ ซึ่งก่อนที่จะถึงสถาบันมะเร็งก็มีจุดแยกที่ จะลงสะพานเนี่ยหลายจุดอยู่นะคะ เพื่อนๆก็สังเกตนะคะ เวลาขับ อันนี้ สะพานชลมารควิถีเนี่ยถ้าจะให้อธิบายลักษณะนะคะ ก็คือสะพานที่คู่ขนานกับถนนพญาสัจจาแล้วก็คู่ขนานกับถนนสุขุมวิทนึกภาพออกไหมคะถนนสุขุมวิทก็คือถนนสายดั้งเดิมนะคะ ที่เรามาจากกรุงเทพแล้วก็จะมาจาก บางนาใช่ไหมคะก็วิ่งตรงเข้ามาชลบุรีเนี่ยเส้นนั้นคือเส้นสุขุมวิทนะ แล้วก็มีเส้นในตรงอีกเส้นหนึ่งในเมืองนะคะ ในตัวเมืองเราเรียกว่าเส้นพญาสัจจาเป็นถนนที่สร้างใหม่เหมือนกันนะคะ อยู่ในตัวเมือง ส่วนถนนเส้นนี้นะคะที่ป้าเจี๊ยบยืนอยู่เนี่ยก็คือถนนที่อยู่บนสะพานชลมารควิถีค่ะ เป็นถนน สายใหม่สุดเลยนะคะ คือเลียบริมทะเล ถนนสายนี้ก็สวยมากเลยค่ะ จะมีนักท่องเที่ยวมาเช็คอิน ช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้านี่อากาศดีแล้วก็ จะมองเห็นธรรมชาติ บางคนก็มาแวะเช็คอินพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะคะ กับอีกพวกหนึ่งก็คือชอบมาเช็คอินในตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นนี่ก็จะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวเดี๋ยวมาจอดรถนะคะ แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดินบริเวณสะพานชลมารควิถีนะคะ ทางด้านฝั่งซ้ายมือของป้าเจี๊ยบนะคะ ด้านในเนี่ยจะเป็นด้านที่อยู่ติดกับตัวเมืองชลบุรีนะคะนี้ก็จะเป็นบริเวณป่าชายเลนที่อยู่ใกล้ๆชุมชนเมืองของชลบุรี นะคะ ซึ่งยังมี สภาพ ป่าชายเลนหลงเหลืออยู่บริเวณ ริมทะเลด้านนี้นะคะ แล้วก็เหมือนมีสะพานเนี่ยผ่ากลางนะคะ ส่วนทางด้านขวามือของป้าเจี๊ยบเนี่ยก็คือบริเวณทะเลชลบุรีค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบมาคุยกับเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของการล็อกดาวน์นี่แหละเนาะช่วงนี้เราไปไหนไม่ได้ป้าเจี๊ยบก็ออกไปท่องเที่ยวไม่ได้ จากคลิปที่ผ่านมาป้าเจี๊ยบก็เคยบ่นให้เพื่อนๆฟังเนาะว่าป้าเจี๊ยบก็จองตั๋วสำหรับไปเที่ยวแล้วก็ต้อง cancel ทุกสิ่งทุกอย่างไปนะคะ ช่วงนี้ก็คนชลบุรีก็ออกเดินทางไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างลำบากนิดนึง ถามว่าออกนอกจังหวัดได้ไหมออกได้นะคะ แต่เราจะต้องมีหนังสือนะคะ รับรองนะคะ ต้องมีหนังสือขออนุญาตนะคะที่ออกนอกพื้นที่ ถามว่าหนังสืออนุญาตเนี่ยเราไปขอที่ใคร เราก็ไปขอกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ ซึ่งเราอยู่ในท้องที่นั้นๆ ก็จะมีแบบฟอร์มสำหรับแบบฟอร์มสำหรับขอนะคะ ขอหนังสือหรือขอเอกสารรับรองการออกนอกพื้นที่ เดี๋ยวป้าเจี๊ยบก็จะใส่ไว้ในคลิปนะคะว่าหน้าตาของ หนังสือหรือเอกสารที่รับรองการขอนะคะออกนอกพื้นที่ในต่างจังหวัดเนี่ยมีหน้าตาเป็นลักษณะอย่างไรนะคะ ขอเราจะใช้อะไรบ้างในการไปขอ เราก็ใช้บัตรประชาชนของเรานี่แหละค่ะ บัตรประชาชนของเราไปแสดงว่าเรามีถิ่นที่อยู่ตรงไหนอยู่ในพื้นที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านคนที่รับผิดชอบอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วเราก็ ไปบันทึกให้เขาว่าเรามีความจำเป็น มีญาติเจ็บป่วย หรือจะไปงานอะไรอะไรซึ่งมันสำคัญมากซึ่งเราต้องไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะดูว่าเขาควรจะอนุญาตเราไหมเราได้หนังสือแล้วเราก็ต้องเอาหนังสือฉบับที่เราได้เนี่ยติดตัวไปด้วยเผื่อเราไปเจอด่านเจอเจ้าหน้าที่ที่เขาการทำการตรวจเนี่ยเราจะได้ให้เขานะคะแสดงหลักฐานให้เขาได้นะคะ ตอนนี้เราก็ล็อกดาวน์ระดับ 4 ถ้ามีคนฝ่าฝืนถ้าเพื่อนๆฝ่าฝืนจะเกิดอะไรขึ้นมีความผิดนะคะอย่างน้อยเนี่ยเพื่อนๆจะต้องถูกจำคุก2 ปีมีโทษด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเอ้ย เขาไม่ให้ไปแต่เรายังฝืนไปมีความผิดนะคะถ้าเราฝ่าฝืนเนี่ย จำคุก2 ปีนะคะแล้วปรับเนี่ยไม่เกิน 40,000 บาทใช่น้อยๆนะคะเรียกว่าผิดกฎหมายเลยนะคะถ้าเราฝ่าฝืนนะคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะว่าช่วงนี้ก็ อยู่บ้านนะคะแล้วก็ หากิจกรรมทำที่บ้านนะคะแล้วก็พยายามรักษาสุขภาพจิตของตัวเองด้วยเพราะว่า บางครั้งเนี่ย เราก็จิตตกเนาะไปไหนเราก็เรียกว่าเราก็ระแวงอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครบางทีไปซื้อของเนี่ยได้รับแบงค์ทอนมายังคิดเลยว่าไอ้แบงค์ทอนอันเนี้ย มีเชื้อโควิดไหมป้าเจี๊ยบเนี่ยบางครั้งเนี่ยกลับมาบ้านถึงขนาดเอาผ้า ชุบแอลกอฮอล์เช็ดแบงค์เลยนะคะเช็ดแบงค์แล้วก็เอาตัวหนีบไว้ผึ่งให้มันแห้งแล้วค่อยเก็บใส่กระเป๋าสตางค์บางทีเป็นโรคจิตขนาดนั้นเลยนะคะป้าก็บางครั้งก็เลยยอมรับนะบางครั้งป้าเองป้าก็จิตตกนะคะตอนนี้ป้าก็เลยพยายามไม่ให้ตัวเองเครียดโดยการหากิจกรรมทำอย่างน้อยป้าก็ยังคิดว่าป้ามีกิจกรรมในการทำคลิปป้าก็ พยายามมองหาป้าจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีเนาะที่จะพอจะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆทางบ้านบ้างไม่มากก็น้อยนะคะที่เพื่อนๆเนี่ย จะได้รับประโยชน์จากการดูคลิปของป้าบ้างอะไรอย่างนี้ป้าก็เลย นำเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวในช่วง ล็อกดาวน์มาให้เพื่อนๆได้รับฟังช่วยกันดูแลคนละไม้คนละมือเนาะไม่ให้เกิดการกระจายของโรคมากขึ้นกว่านี้เพราะว่าถ้าการกระจายของโรคมันมากไปกว่านี้นะคะเราก็จะอยู่กันลำบากเนาะ นะคลิปนี้ป้าเจี๊ยบก็นำข่าวสารนะคะมาฝากเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อรับทราบการลงคลิปใหม่ของเจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะในการรับชมและติดตามค่ะขอบพระคุณค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย